หัวใจไม่ใช่ห้องนอน สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับเจ๊เขียวสล็อตเหมือนเดิมในช่องเจ๊เขียวสล็อตนะคะ วันนี้เจ๊ก็อยู่ในค่ายของ PG นั้นในเกม Fortune Ox นะคะ พี่วัวทองแห่งโชคลาภนะ วันนี้เจ๊ก็เอาทุนมาเหมือนเดิมเลยค่ะ 500 บาทนะ เริ่มกันเลย bet กลางๆที่ 10 บาทจ้ะ วันนี้เจ๊จะได้กำไรกลับไปไหม จะปัวจะปังหรือจะล่วงหรือยังไงเรามาดูกันนะคะ ไปเรื่อยๆเลยเนาะ เราจะซื้อออโต้สัก 30 เปิดเลยละกันนะ ดูซิวันนี้พี่วัวเราจะกระโดดไหม <laughs> หวังนะ ไม่มากก็น้อยเนาะ ไปเรื่อยๆค่ะ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ช่วงแรกๆก็ยังไม่แจกหรอก หลังๆก็ได้อยู่ทีละ10 บาท100พี่ก้อนทองก็เข้าบ้างประทัดก็เข้าบ้างอะไรประมาณนี้เนาะ แต่พี่วายเข้าบ่อยอยู่นะ มันก็จะไหลไปเรื่อยๆนะ ยังไง อ่ะ3 บาทก็เอา <laughs> เข้าดีจริงๆเลย พ่อประทัดนี่นะ อ่ะ อีก3เปิดค่ะ ไปจ้า ก็เข้าดีอยู่นะ พี่ก้อนทองน่ะ ไปค่ะ ออโต้ก็หมดไปแล้วนะ ไปค่ะ เรื่อยๆเลย วันนี้เราจะค่อยๆเป็น ค่อยๆไป เก็บเล็กผสมน้อยเหมือนเดิมตามสไตล์ของเจ๊เขียวเลยจ้ะ ก็ได้อยู่นะเรื่อยๆเนาะ พอคุณแจกหน่อยเถอะพี่วัวทองจ๋า ใจเจ๊ไม่ค่อยดีนะเดี๋ยวเอ้ย มาทำให้ใจละลายเอ้ยทุกมาอีกเอ้ยโถย ยังไงเนี่ย มาทำให้อยากแล้วก็จากไป เจไม่ชอบนะแบบเนี้ย <laughs> หัวเราะแบบมีเลสไน ใส่เปนั่นไงเข้าแล้วไง500 บาทพี่ก้อนทอง2แถว6ตัวไปเลยจ้า เพิ่มเบ็ดกันซะหน่อยเป็น20 บาทแล้วกันเนาะ มันสายเปย์เราก็เปย์ค่ะ เปย์ในแบบได้คืนอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม ไปเลยค่ะ ยังไง นั่นไง มาแล้วไง โอ๊ยนั่นไง เจ๊บอกแล้ว เซลนิดเซลหน่อยก็มากระโดดเป็นหนึ่งกลุ่ม ยังไง เต็มไหมเต็ม เต็มไหมเต็ม เต็มไหมโถย ใจร้ายกับเจ๊จังเลยนะเอาผลส้มก็ได้เอาผลส้มเข้าเต็มกระดานให้โถยอย่าวายตัวเดียวนะเจ๊ร้องไห้นะ เอาก้อนทองมาต้องเต็ม อีกนิดเดียวคูณ10พี่เจ๊หน่อยก็ไม่ได้ผลส้มก็ยังดีอะตอนนี้อะไรก็ได้ นั่นไงผลส้มแถวเดียวเป็นไงละ10 บาท ยังเอากุยกระโดดอีกแล้วอีกรอบนึงหูย กระโดดแบบงงๆนะบางทีอะให้เจ๊ตั้งตัวหน่อยสิ แต่ก็สวยนะประทัดก็ได้อะ ต่ำสุด ยังไง หายใจโล่ง เอาเต็มกระดานไปเลยค่ะ ยังไงคะคุณเคินไอ้เถยแถวเดียวก็ยังดีเนาะยังดีกว่าส้มเมื่อกี้ ไปค่ะ ผลส้มแจกจังเลยแต่ก็ไหลเรื่อยๆนะตอนนี้เจ๊ก็ยังถือกำไรอยู่นะ ประมาณ1,000 กว่าบาทนะ ไปค่ะ ยังไง เลิศอยู่นะอันนั้นไง เจ๊บอกแล้วมาแบบงงๆนะ1,000 บาทเป็นไงล่ะพี่ก้อนทอง แตกแถวกลาง มาแบบงงงงงงจริงๆเลยนะ อังเปาก็มา ส่งอังเปา ไปจ้ะ ตอนนี้ออโต้50ไปเลยสา ไปค่ะ เจ๊เป็นคนที่แบบว่า ชอบอะไรแบบเนี้ย เล็กๆน้อยๆ สะสมไปเรื่อยๆ แต่ก็ได้กำไรนะคะ ใครอยากเล่นตามเจ๊นะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะของจริง จ้ะ ไปค่ะ โอ้ยผลส้มปรุด <laughs> ผลส้ม <laughs> ยังไง ยังดีเนาะ200-300ประทัดก็มาเก็บไปเรื่อยๆค่ะอีก16เปิดจ้ะยังไง จะกระโดดให้เจ๊อีกไหมเนี่ย เจ๊เริ่มใจวิวๆนะ แต่ก็ยังถือกำไรไม่มากไม่น้อยจนเกินไปยังพอได้กินกระเตี๋ยวอยู่ กระเตี๋ยวรู้จักไหมคะน้องๆค่ะ ผลส้มก็มาบ่อยเหลือเกิน <laughs> ไม่ได้เรียกก็มาอ่ะอย่างน้อยก็ได้ ไปค่ะ เบ็ด30นะอันนี้ ไปค่ะ จ้า วายเข้าดีมาก อย่างน้อยก็ได้ ไปค่ะ กินทีละกลุ่มสองกลุ่ม ไปค่ะ จะกระโดดให้เจ๊อีกไหมอะ ยังไงพูดมาปั๊บมาปุ๊บมาปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะ เจ๊ละชอบชอบชอบไหมอะชอบไหมลุ้นก่อนจ้าอย่าเพิ่งชอบนะคะผลส้มก็ได้ค่ะตอนนี้คูณ10ไปเลย เลยวายเข้า2ตัว เอ้ย เฮ้ย มันกระโดดหลายรอบแล้วนะทำเจ๊ใจจะวายหลายรอบแล้วนะ แต่ก็คือไม่เข้าสักทีอ่ะ ไปค่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราวันพระไม่ได้มีหนเดียวนะจ๊ะน้องๆ ตอนนี้เจ๊ก็ยังถือกำไรอยู่ นะผลส้มเข้าบ่อยเหลือเกินไหลไปเรื่อยๆแต่ว่าไหลดีมากเลยนะแต่มาน้อยแค่นั้นเอง ไปจ้ะ ผลส้มอะไรก็ผลส้มส้มจี๊ดอะส้มจี๊ด อย่างไรก็เข้าที10 บาท20 บาทเจ๊ก็โอเคละอะ30เปิดแล้วกัน ไปค่ะ เผื่อจะซื้อเปิดนี่คือแบบว่าเผื่อที่จะกระโดดให้เจ๊อีก ไปค่ะ วายเข้าแถวหนึ่งแต่ว่าได้กินแค่แถวเดียว <laughs> โอเคไปค่ะ เอ้ยจะมา ไหมมาไหมโอเค โอเค แต่ก็มาลุ้นอีกทีว่าเราจะได้หรือเปล่า อาชีพ ขอนะขอนะ อาเชยยังไงเต็มเต็มเต็ม โถ่ ประทัดก็ได้นะเวลาทีนี้ณที่นี้เอ้ยประทัดยังไม่เข้าให้ฉันเลย ประทัดยังไม่เข้าให้กูเลย คูณ10อังเปาก็ได้อะ อะไรก็ได้ตอนเนี้ยขอให้เข้าเต็มกระดานคูณ10ไปเลย ยังไงนั่นมาแล้ว ชัวร์ คูณ10ไปเลยจ้ะแม่จ้า 3,000 ฉันหายใจโล่งแล้ว เฮ้ยปั่นเหงื่อแป๊บ ปั่นเหงื่อแป๊บเจ๊ก็ได้กำไรไปประมาณ 4,000 กว่าบาทนะเหลือ9เปิด8เปิดสุดท้าย ไปจ้ะ เฮ้ย หายใจแทบไม่ทั่วท้องจ้ะหนูจ๋า เฮ้ยเจ๊ละหายใจไม่ทั่วท้องเลย เอากำไรแค่นี้พอเนาะ 4,000 กว่าบาท นะใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เจ๊ด้วยนะคะ เอ้ยเจ๊ลาไปก่อนละจ้าสวัสดีค่ะ